ก้อยลอยเศร้าเนาะพี่น้อง
ครับ
การลอยเศร้าเอารสชาติยังก่อน
ขมจัดครับ
ขมจัดเผ็ดจัดเนาะ
ครับ
เนี่ยไปเบิ่งขมจัดเนื้อก้อยเนื้อฝานรสจัดขมจัดเผ็ดจัด ครับมีเนื้อเพียได้ครับผมเป็นเนื้อฝาน
เอาใส่มาดูใส่ชุดกัน
ไปดิบบ่
อืม
ดิบไปใส่ก็ได้ใส่นะ
ใส่เครื่องในใส่ไปเลยใส่แก้หมดไป
รสจัดเผ็ดจัดขมจัดมีเนื้อเพียได้
มันได้เติมอีกเลย
ไอ้เรื่องอะไรนะครับถุงห้าสิบบาทกันนี่ครับผม หนึ่งสองสามครึ่ง อันนี้ร้อยซาวหนึ่ง ซาวแล้วก็เผ็ดจัดหนึ่งสองสามอีกครึ่ง กับร้อยซาวไม่เหมือนกันนะครับผม เผ็ดสุดๆผมจัดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่สี่สี่ไหว พี่น้องเอ้ยไปจังเลย
อะไรชอบอันไหน
มีเลือกเพียได้
อะไรชอบอะไร
จ้าเลือกได้นะจ้าเลือกได้ครับผม
นี่อะไรมาอะไรอะไรที่
ครับสวัสดีครับผม ตกแล้วบ่
จะเอาอะไรก็
แยกแยกของผมอะไรเด้อเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งห้องมือใหม่ เดี๋ยวจะเอาห้องกลางให้ลูกค้าอยู่ ครับผมผมอยู่ด้านหลังลูกค้าไม่ได้เข้าห้องเนาะ ครับผม มาเริ่มกันมา มาเริ่มกันต่อไปเป็นต้มเลยเพราะว่าเอาก้อยเนี่ยเอาละ อันนี้ร้อยยี่หกสิบแปดสิบร้อย อันนี้ร้อยยี่
หมอใส่ละ
ครับผมสุดยอดอันนี้ลองชิมดูว่า หยิบเลยก็ได้หรือเอาก้อนน้ำก็ได้
ดิบอันนี้ดิบบ่ดิบบ่ต้องใส่ตับตับมันบ่สุก
ชิมเลยชิมเลยก็ได้ โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
ดิบบ่ใส่ตับตับมันบ่สุกตับมันบ่สุกตับมันนั่น
โอ้ฝนตกแล้วพี่น้องโอ้โหสุดยอดเลยฝนตกแล้ว
ตับมันกินน้ำตาลมันบ่สุกตับมันบ่งาม
ผมจะสู้จะถุงเอา
สุกสุกสองถุงแล้ว
เดี๋ยวเห็นน้ำเนาะได้แล้วเนาะเนาะ
เอาออกที่เรา บ่บ่ให้ติดเลย
โอ้ยลูกค้าอยู่ตากฝนแล้วยับยับของผมจังเลยไอ้
บ่บ่พลตับนะ
เอาผมจังเลยได้เด้อมันเขาได้ตกแห้งหรอก ว่ารู้เลยเนาะอยู่ไปดีมากเอาเปียกเลย
หมอโอ้เครื่องหมอมาใส่ ผมมาใส่ดีๆ
แล้วถ้าไม่มาวัดกัน
อันนี้สองร้อยยี่สิบห้า
ก็ซื้อแถวนั้นแหละแม่เดินซื้อ
อันนี้สองร้อยยี่สิบห้าครับ
สองร้อยยี่สิบห้าจ้าจ้าจ้า
เอาเอาเปรี้ยวขมครับ
เอาเอาว่าขมก็ต้องเปรี้ยวแฮะ
ครับ เปรี้ยวกลางน้ำข้นเนาะเผ็ดบ่
บ๊ายบายครับ
เอาเผ็ดก็ที่เอาเอาปานกลางเนี่ย
ครับ
ขอบคุณที่หลายครับไป